สวัสดีคลิปแรกของปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เออ มาสวัสดีปีใหม่ตอนนี้ ไม่ทันหรือเปล่าวะ <laughs> เออ ช่างมันเถอะ ถ้าถามว่าทำไมไม่ถ่ายคลิปแรกของปีตอนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ล่ะ เออ บอกตรงเลย กูกลัวโควิด ไอ้เชี่ย โอไมครอนก็มา แต่โอคอนเนอร์ไม่ได้มาว่ะ <laughs> เออ โอเค พอเลิกเล่น คลิปนี้ผมจะได้ไปขึ้นดอยอินทนนท์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเวลาเหลือได้ไปแน่ เออ แน่นอน แต่ที่แน่ๆ คลิปนี้เราจะไปอ้อมแล้วจะไปโผล่ เอ่อ แยกขุนกลาง ก่อนทางขึ้นดอยอินทนนท์ เออ นั่นก็หมายความว่า ถ้าเราไปถึงแยกแล้วใช่ปะ เออ เลี้ยวขวาเข้าไปอีก ยี่สิบ กิโลเมตรแหละ ก็ถึงดอยอินทนนท์ เออ แต่ถ้าเวลามันเหลือนะ ได้ไปแน่ แต่ว่าถ้าทริปนี้ไม่ได้ขึ้นดอยอินทนนท์ยายใด เออ ไม่ได้ขึ้นดอยอินทนนท์ ผมก็ไม่ได้เสียใจ เพราะว่ากลางเดือนกุมภาพันธ์หน้าก็ ผมมีนัดกับเพื่อนๆสมัยประถม เออ ไปนอนกลางเต็นท์ดอยอินทนนท์เว้ย
ผมเอา
แน่
แปดสิบบาท
<laughs> แต่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ที่บ้านมีที่นอน มีผ้าห่มให้ห่ม ไม่นอน เสือกอยากจะไปกางเต็นท์นอน เออ เพราะรักมันออกแบบไม่ได้ ความสุขของเราจึงไม่เหมือนกัน เฮีย ขยับเข้าไปหนึ่งธง
เย้เค รถหาย ไอ้สัสเอ้ยตลก รอครับผม รอรอ รอพวกอีกร้อยกว่าคัน แฮ่ <laughs> เดี๋ยวรอพวกอีก ไม่กี่คนครับทุกคน แป๊บหนึ่ง ระหว่างที่รอเขา มาแล้วหัวแถว ดื่มก่อนครับทุกคน อ่า จืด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  เออเมนมานิดนึง ส่วนของเรา เพียบเลย โอ้โห เออ บาหายแล้วมันรู้สึกแปลกๆ <laughs> ไม่เท่เลย ไป ลุยกันครับทุกคน
จริงๆเอ่อทางขึ้นดอยอินทนนท์มันก็จะมีอยู่หลักๆอยู่สองทาง ทางแรกก็คือทางขึ้นตรงแยกจอมทองเออเป็นทางหลักเลยนั่นแหละ ส่วนทางที่สองก็มาทางแยกขุนกลาง แต่ก่อนจะถึงแยกขุนกลาง จะต้องผ่านอำเภอแม่วางเว้ย เอออำเภอแม่วางอ่ะ มีแลนด์มาร์คที่ชื่อว่าปางช้างเว้ยเออคุณคุณปะ คุณจะมาขี่เอ้ยขี่ช้างหรือจะมาขี่เออนั่งแพ เออก็ได้ <laughs> เออ หรือจะมานั่งซุ้มเล่นน้ำ ดูสาวแดกเขี้ยอะไรเออก็แดกแดกเออก็แล้วแต่เลย เออแต่เขาบอกกันเด้อ เขานิยมมาเที่ยวกันตอนหน้าร้อน ถ้ามาช่วงอื่นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีซุ้มให้นั่งหรือเปล่า เออ
เออพี่บอลเป็นตัวมาตอนเนาะ ซีแวงตัวมาตอนเนาะ
ไม่ไหวแล้ว <laughs> ร่างกายต้องการแอล
หนาวแก้หนาว
แก้หนาว
เพิ่มน้ำตาลในเลือด
เอ้ย
นี่ตอนนี้
ว้า เบากล้อง อ่ะ
หัวแถวหัวแถวท้ายอยู่ท้ายแถว
หัวแถว หัวแถวทำไมถึงลูน เออ เออแค่นี้พอ ไม่เจาะจง
พอเลยอำเภอแม่วางมาก็จะมีแลนด์มาร์คใหม่อีกที่หนึ่งเว้ย นางพญาเสือโคร่งขุนวางเออ ถ้าจะพูดให้เท่ๆก็ ซากุระเมืองไทยนั่นแหละ แต่ต้องลุ้นเอาว่านางพญา แกจะให้เราได้เชยชมหรือเปล่าเออ เพราะว่าดอกของนางพญาแกจะบานช่วงหน้าหนาวเว้ย แต่ว่าตอนนี้มันก็หน้าหนาวแหละแต่มันเป็นช่วงของ ปลายฤดูหนาวเออ
รถแรงๆไปหมดเลย อย่าทิ้งกัน ไล่ไป ไม่รู้เป็นโรคเหี้ยอะไรวะ ตอนขับรถคนเดียวชอบแหกปาก
เรื่องของมึง
เคยเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ขับรถคนเดียวอยู่คนเดียวชอบแหกปาก
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า
ได้ รอกูด้วย
แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
เลี้ยวซ้ายไปดอยถนน ส่วนตรงไป ไปอะไรวะ เอาไปเสมิง เออใช่โอ้ย ลืมเข้าเกียร์ไปไปไป นั่นเขาทำอะไรกัน อ๋อ ถามทาง อยู่ลูกพี่ รอผมด้วยสิ เดี๋ยวเดี๋ยวรถหลังมา แหกปากแหกคออยู่บนดอย
สมคำล่ำลือนะครับ ดูนะครับ นี่
อ่า เลี้ยงน้อยพลังเต่านี่ ไปดีกว่าเว้ย <laughs> เราต้องออกก่อน ไม่งั้นเขาทิ้งเรา <laughs> ชิงทิ้งก่อน จอดอีกแล้ว <laughs> นี่ แย่งแม่ค้าทำ <laughs> แย่งแม่ค้าทำ เล่ หัวแถว หัวแถวมารุ่นตลอด
ย่ำเกียร์ไปแล้วเหนือ อารมณ์กูไปมาเดียวแล้วย่ำเกียร์มันก็ย่ำเกียร์มันก็
เชียร์อยู่
เอาปวด
เข้าโค้งเองไปหน่อย น้ำมันน้ำมัน
เกียร์จะว่าตีนอันบ่ล่ำเหลือ
แอบนี่บักเคยโดนอีปอยเตะกะโคตรเด้อ
เออยังบ่เค
เมียพี่มันติดหนัก
เออแค่บอกกอกวันหัวอ่ะ
ที่แบบติดนักนะแก
มันรู้คนเดียวมัน
ลูกคนเดียวแห่อย่างกูย่ำมาเป็นหูกี่ปี
อืม อัน อันเถียงกันแล้ว
ถอดออกเนี้ย
รู้คนเดียวมัน
ถอดออก เออ ใส่เกียร์สี่ฮั่น
เออออโต้เลยพี่เออคาดนะ
ไม่ได้ไปถึงไหนแต่รู้มอ
อืม
กูขี่มาเป็นหูกี่ปีมึงเอารถกูไปกำเดียวมึงเอาเลือดเกียร์เป็นนี่เลย
สามวันที่โน่น
รถพี่มันแรง <laughs> รถนี้วิ่งสองร้อย จี พี เอส มั้งพี่
แหว
ว่าไปนอกหัวก่อนรถ
ร้อยห้าสิบถึงถึง
อืม อลุย จ้าเอ๋
ไอเบียร์แวะปิ๊กเลย
น้ำ น้ำข้าวกับหมู อันนี้น้ำชา
ชาดำชาดำ
ชาดำนี่น้ำข้าวขาหมูนี่ชาเออก็ได้ อ่า นี่ชาดำ
ชาดำ
ชาดำ
น้ำโอวัลติน
ชาดำบัก ค่ะ โดของแรง
เดี๋ยว เดี๋ยวจะเปิดรูปตอนที่นางพญาแกบานให้ดูก่อนเว้ย นี่ เออ สวยป่ะ เหมือนกูนั่ง time machine แล้วไปโผล่ที่ญี่ปุ่นอ่ะ เออ แล้วก็ใช้ประตูไปที่ไหนก็ได้ เปิดไปที่เมืองโอซาก้าเว้ย แล้วก็ใช้คอปเตอร์ไม้ไผ่บินเที่ยวสวนภูเขาโยชิโนะ เออ เอาแค่นี้พอ ยืมรูปเขามาเดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์ ตัดภาพมาที่กูเว้ย เฮ้ยเหี้ย
ไม่มีอะไรให้ถ่ายเลยอ่ะ <laughs> ไปต่อดีกว่า ไปไปต่อดีกว่าเอ้ย
ยังดีที่ยังเหลือให้กระผมได้แชะภาพสักรูปหนึ่ง <laughs> ระหว่างทางนางพญาแกยังใจดีเว้ย ยังเหลือเศษเสี้ยวสีชมพูให้ได้เห็นระหว่างทาง นี่นี่นี่ จังหวะนี้ ถ้านางพญาแกบานเต็มที่ใส่เต็มเหนียวนะ มันจะเหมือนอุโมงค์เว้ย อุโมงค์ครึ่งหนึ่งอะ <laughs>
ที่ไหนเนี่ย รองเท้านารี อินทนนท์ นี่ อ่า มันคือดอกพญาเสือโคร่ง
มันดอกมันโรยแล้วนะ
แต่ดอกมันหลุดหมดแล้ว
สองวันไปเลยลอยเลย
เออ
ไม่ได้ลูกเห็บลง
เฮ้ย เอ้ยต้นพญาเสือโคร่ง มันเลิกจนไปแล้วครับทุกคน มันรวย มันหล่นหมดแล้ว ถึงแล้ว ทางแยกไปดอยอินทนนท์ ถ้าเลี้ยวขวาก็ไปดอยอินทนนท์ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ลงไปจอมทอง นี่ สุดท้ายแล้วก็ หาที่กิน <laughs> มากับคนหมู่มากก็ ขาดเรื่องกินไม่ได้
ดูทรงแล้วผมว่า น่าจะยาวครับ กินเสร็จอะไรเสร็จน่าจะเอ่อ สี่โมงห้าโมงเย็นนู่น ขึ้นไปยอดดอยอินตอนนี้ <laughs> มันน่าจะไม่ใช่เวลา <laughs> ไม่เป็นไรคลิปหน้ายังมี ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ <laughs> บ้าบอ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บาย